เราไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดในยู ไลฟ์สดก็ได้เงิน ไลฟ์สดก็ได้เงิน
ใน YouTube
แต่เหรียญไม่ค่อยขึ้นเท่านั้นเองเหรียญมันไม่ค่อยขึ้น
ทำไม
ส่วนมากมันจะ
เขาไม่ค่อยกดอันนั้นให้หรือเปล่า
ส่วนมาก
มันมีกดให้เหรียญไหม กดให้อะไรสักอย่างนั่นน่ะ อันนั้นมันถึงจะได้
อันนั้นมันไปอยู่ในเพจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นนท์รถดัมซิ่งเฮ็ดหยังอยู่แล้วแล้วหรอบ่ดินนั่นแลนดินเสร็จยังคะพรุ่งนี้ไปงานขึ้นบ้านใหม่ ใส่แมสด้วยนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วย ใครอยู่ต่างจังหวัด สวัสดีค่ะ พี่ตาลรถดัมซิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์รถมาค่ะ เนียง
อีซูซุ
บ่อยไหม
บม8060
บม 60
80
6080สุรินทร์
อีซูซุ
ขาว อีซูซุ
ขาว
หน้าที่ของเราคือจดทะเบียนรถนะคะ กรุณาขับรถด้วยความระมัดระวังเนื่องจากว่าสายตาเราไม่ค่อยดีจังโมงยังนี่กี่โมงแล้ว
10 โมงค่ะ
อะไรคะ
กูมึงจะไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อุทัยค่ะ
หน้าที่แล้ว
พี่โบอยู่ไหนครับ อยู่หน้าหมู่บ้านค่ะ ป้อมยาม
เย็น
มาทำหน้าที่มาทำงานหลวงนะคะ วันนี้
เพื่อเอาน้ำ
มาทำมาจดนะคะ มารักษาการนะคะ อยู่เวรค่ะ7 วันอันตรายนะคะ แล้วก็ป้องกันโควิด สแกนหัว <laughs> สแกน คนเข้าคนออกหมู่บ้านนะคะ ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์คนกรุงเทพกสิมาบ้านหลายเติบนะคะ พี่น้อง ไปใส่มาใส่ก็ลืมใส่แมสเด้อล้างมือนะคะ ด้วยความห่วงใยจากค่อย <laughs> จากค่อย <laughs> ยิงไข่ ไม่ได้ยิงไข่เด้จังสี่บอกล้ากลับบ้านดอก คุณแม่ผมอยู่กรุงเทพผมว่าจะกลับบ้านอยู่ อุ้ยพี่ไม่ต้องกลับมา เสี่ยงมากเสี่ยง พี่น่ะเสี่ยงสาโบทานข้าวยังยังค่ะ กินข้าวยังเจ๊โบยังค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่อุทัยยังไม่กินเด้ออยู่ในหมู่บ้านบ่อใช่ค่ะ นนท์วิ่งดินไหมวิ่งค่ะ นนท์วิ่งค่ะ วิ่งปากบ่อวันนี้ เอาอันนี้นี่ชอช้างฟอฟัน5341
5341
ชอช้างฟอฟัน5341สุรินทร์เนาะ ศูนย์ขาออก ยี่ห้อหยังล่ะ
โตโยต้า
โตโยต้าใช่ไหม สีหยัง
สีบรอนซ์
สีบรอนซ์
บรอนซ์ทอง บรอนซ์
บรอนซ์ทองหรือเปล่า
บรอนซ์ บรอนซ์ขาวน่ะ
บรอนซ์เฉยๆ นี่แหละ
เออ เขียนไปแล้ว
อุ๊ย พี่
สวัสดีจ้า เรามีสาวสวยนะคะ จดทะเบียนรถเข้าออก จดทะเบียนรถ
ไปทำอะไร
ไปทำไรครับ
ไปทำอะไรบอก
เช็คคนเข้าออกในหมู่บ้านค่ะ ผ่านเข้าออกนะคะ ส่วนมากจะมีกรุงเทพนะคะ กรุงเทพแล้วก็ระยอง แล้วก็โคราชนะคะ แล้วก็หลายๆ จังหวัดนะคะ ที่ผ่านเส้นทางนี้ เราก็กลับสุรินทร์ดีบ่น้ออีแม่ บ่ต้องมา บ่ต้องมาค่ะ
พี่ไปรังสิต 8
บ่ต้องมานะ
ไม่รับไลน์
ดูคนเข้าเวรเรานะคะ กินอย่างเดียวค่ะ กินไข่อย่างเดียว
ก็ว่าบาปน้องเว้ย
อันนี้ก็สาวสวยอีกคนหนึ่ง โสดนะคะ โสด โสดทุกคนนั่งอยู่นี่นะ โสดหมด
ใช่แล้ว
โสดทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลับนะ กลับสุรินทร์นะน้องไม่ต้องกลับนะลูก น้องอยู่นั่นก่อน ให้มันหายโควิดก่อนน้องค่อยกลับนะคะ ไม่ต้องมานะลูก ไม่ต้องมานะ มาก็กักตัวนะคะ กว่าจะถึงวันกลับไปทำงานก็กักตัวยังไม่เสร็จ กลับไปทำงานก็ต้องกักตัว
มาจากไหน กรุงเทพนะ เขตพื้นที่เสี่ยงไหมล่ะ มันจะมีอำเภอให้ เพราะว่าที่มันแจ้งว่าอำเภอไหน
ไปครับ ประสาน อย่าลืมสวมหน้ากากเด้อ โสดลูกติดแม่นบ่ บ่มีลูกเด้ล่ะ ลูกบ่มาเด้มื้อนี้ ถิ่มไว้นำย่า <laughs> สวัสดีครับพี่โบ ระวังรถด่วน จดทะเบียนไม่ทันนะครับ มีค่ะ มีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เที่ยงเลยเด้อ สิเที่ยงเลยเด้อพี่น้อง หาข้าวกินแหมะ
สิได้หายุคโควิด
อะไรนะ
อะไร ไหนนะ
ประเภท
คืออยู่เด้ละเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใครสั่งน้ำไม่ต้องสั่งนะคะ ปิดร้านค่ะ ไม่ต้องสั่งน้ำนะคะ วันนี้ปิดร้านนะคะ มาทำงานรัฐ 1 วันค่ะ แม่โบถ้าบ่มีแมส ผ้าอ้อมแทนได้บ่ หยอกๆ เอาผ้าห่อหน้า เจ้าอยู่เขตใด เจ้าสิมาสุรินทร์ เจ้าอยู่บ้านหยัง ไม่จะมาสุรินทร์อะอยู่บ้านอะไรอำเภออะไรแล้วก็
ทำไมลูกพี่ใหญ่เป็นคนแบบนี้ เดินมามือเปล่ามากเลย
ไม่มีอะไรมาให้เลยนะผู้ใหญ่อุตส่าห์ขับ
เห็นขับรถเข้าออกเข้าออก
มันไม่ได้ออกไปไหนเลย
เข้าออกเข้า
เนี่ย
ไม่
ออก
ตามหาหลานตั้งแต่เมื่อวานนี่
ร้านไหน
หาไม่เจอเลย
เกิดขึ้นเต้
ร้านคนโต
แต่
เออโตตรา
ยังโตนานะ
ร้านคนโตนะ
เออ
เจอยัง
ยัง ทำไปถามผู้เพื่อนมันไม่เห็น
เจ็บกระมุมตราเลยโต
เมื่อวันถ่าเต๋ยังน่ากระโทรรับ
เรียนอยู่ชั้นไหน
นะ
เรียนอยู่มไหน
มหนึ่ง
มหนึ่ง
ไม่รู้ กำ
นี่
ลัง
<laughs>
มันไป
ว่าจะไปบ้านโคตะเคียนนี่
วัยกำลังอันนี้อะ
มันไป
บันทึกตามอันนี้นะ นี่
ไม่ได้ไปไม่ได้ครับประสานอยู่บ้านลำพุกหวย
บันทึกตามเวลาเนี่ย นังตัวรัวมือตีมัว
อย่ามาเด้อจะอยู่เขตพื้นที่เสี่ยงบ่
ถ้าปีละเงี้ยโตถ้าปีละเงี้ย
อ๋อ
นับจริม
อยู่เขตพื้นที่เสี่ยงไหมคะ ถ้าพื้นที่เสี่ยงไม่ต้องมาเด้อจ้ะ
โทรศัพท์ก็มันรับเห็นนะ
อ๋อ
ตัวนี้มือตามผู้เพื่อน
โทรตัวเจ็บอันเจ้า
โทรเตา อาปีละเงี้ยโทรเตาเชื่อไป
แต้มน่าจะได้หาสมอเลย
คุยมันทัก
มันรับ
ดูดิ
นี่มือบัตรติด
เคเขียนให้หน่อยดิเคเขียนตามเขานี่แหละแป๊บ
อะไรจ้ะ
อักกะอักกัน
หนึ่ง
เอาปากกา
ไปแตง
แต่งไป
ไปเขียนให้หน่อย
ไปเขียนสวย
พี่เค
เอา
หนึ่งตัวรัวตานี่
จริง
อย่าหาพูด
ตัวนี้
จริงเขียนสวย
นะนี่ ว่าจะไป
นะ
อยู่นนทบุรี เขตนนท์อยู่นนทบุรี
ไอ้แตงนั่นน่ะ
เขต
เอา
ของกิน
นนท์
ไม่ได้
เยอะแยะเอากินเลย
ว่าจะไปบ้านโค
เอาเร็วๆหน่อย
นนท์ไม่ใช่
ตะเคียน
กินเลยกินเลย
มันเป็นอันนี้บอกสวัสดีค่ะสายโบสายลุยสวัสดีค่ะ
ว่าจะไปบ้านโคตะเคียน
เขียนอะไร
วัน
เขียนตามนี่แหละ
ยุคนี้โอ้ไงเนี่ยโคตะเคียนกี่เมียน
อะไรงานอะไร
นี่ของ
ใช่ใช่อันนี้เองคัน
ไม่แน่
มื
นี่เอง
ได้ยินมือกา
อตามอันนี้
อันนี้เอง
ซึ่งกิเตรียมการอะไรเนี่ยอะไรเป็นการ
นี่
ดะยังดะเจดะยืงดะชั่วยายตะบานนี่ครับเจ้านายฤกชัยดีอ้อม
อ๋อนันทวันหรือเปล่า
เอาเขียนไปอย่างนี้นะ
จนะ
เอ๊ะ
โอ้ย
เป็นชิบะตะบุนเก้เนาะ
เปิดไปอีก
ไง
ใหญ่
เปิดไปอีก
ดูอันนี้คือ
บัสวันนี้ก็อยู่ละ
ดูตัวอย่างเขาแบบนี้แหละ
นี่ตัวอย่าง
กับเมียนชิบะ
นี่เขียน
เขาไอ้นาสมุดที่เขียนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไหน
สมุดเขียนไม่มีแต่
เอมี
แต่แล้วลายมือคนอื่นเขียนสวยมากเลยลายมือเราจะสวยเท่าเขาไหมล่ะ
สมุดเลย อย่างนะสมุด
อ๋อนี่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 เนี่ย
ก็สวยเหมือนหน้าตาคนเขียนนั่นแหละเจ้
พนาสมา
นี่นี่นี่
อ๋อ
ให้เขียนฝั่งไหน
นี่นี่
ให้ลอกจากอันนี้มาใส่อันนี้เหรอคะท่านผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละเอาเขียนแป๊บนึงเอาไวๆ
อ๋อตอนนี้ระบึนมากนะคะ ผู้ใหญ่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
เขียนว่า วันที่
วันที่เท่าไหร่
ค่ะ
10 วันที่ 10แล้ว
เริ่มงานวันที่10
แล้วไปนี้ก็เขียนวันที่
ค่ะ 11
11
เอาเขียนแต่ตรงนี้ไปก่อน
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่ได้หรอกต้องไป
ค่ะไปหาหลาน
วันที่ 10วันที่ 10 มือ
เกมเหมือนเด็กอายุ 10 16
ที่ 11บอก
ไงใน11จ้ะ
เอาเขียน10ไปก่อนเขียน10ไปก่อน
มาเมื่อไรคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกเป็นลูกเอาไป แม่ลูกเอาไป
สวัสดีค่ะ
มีแต่เงินแต่หางมันไม่เงินมาเป็นเนี่ย
แจ้งเขาแล้วหรือยัง อันนี้จะมีพลวัตอุ่นคุยน้องตัวเอง
เอาไป
เมียน
เจ้าโควิดมาก
ยิงเอาไปยิงผัวพี่พวงอยู่
บากิเจริญ
เนี่ย
ยังบากิเจริญ
เร็วๆเขาจะมาแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
จ้า
เขาจะมาแล้วนะว้าย
อะไร
ทำไมต้องมาเร่งตอนนี้
โอ้
โอ
อยู่กันตั้งนานทำไมต้องมาเร่งตอนนี้โถ
้ ไม่มีสมุดนะต้องไปหาสมุดใหม่
อันนี้เขียน อันนี้เขียน
อ๋อ
แต่งไป
นี่เขียน
นี่ขนม
เขียนนี้แป๊บ
ขอบคุณค่ะ
เขียน
เมื่อรานเนาะ
ผู้ใหญ่คะมีปากกาไหมคะ
เขียนเหมือน
ผู้ใหญ่หนูขอปากกาหน่อยค่ะ
กระเป๋ามา
วัดปากกาลอนเนาะ
ไปแค่3 วันแม้ผมไปพอหายคิดถึงบ้าน
ไม่ เขียน วันนี้วันที่
หนูก็ไม่เข้าหนูก็ไม่รู้นะ
เขียนตรงนี้ไปก่อนเขียนทะเบียนไปก่อน
ว่ามา 3 วันมันจะต้องกักตัวไหมต้อง
ใช่ไหม
เขียนวันที่10 เลย
บอกอสมนะคะ
เอาสิ
เขียนเขียน
บอกผู้ใหญ่บ้านอสม
แต่ตรงนี้ข้าพเจ้านายชัยกอไก่นะ
เพราะว่าพื้นที่นนท์เนาะจังพื้นที่นนท์มันค่อนข้างเสี่ยงนะคะ
นี่ก็ เขียนตามนี้เลย
กลัวคนในหมู่บ้าน
เขียนเฉพาะตรงนี้
เนี่ย เขาว่ายังไง ว่า
บ้านอ้อยชองโมกกีนี่
นม
มากระเป๋ากี่ได้
พี่เขียนนั่นแหละรู้เรื่อง
เออ
นี่
กระเป๋ากี่ได้
อันเนี้ย
บ้าโย
ไม่รู้
ใช่
โอเคโอเคเซจะปิดต่อโอเคชนะเตือน
เคเซออนเออเค
เคมันถนัดกว่าหนู
คอยอีกแล้วเดินคอยตลอด
เนี่ยอะไรนั่นน่ะ
สุงานเลย
เดินลูกมาพี
อ๋อ
พักกับเด
โน่
มันคืออะไรเนี่ย
มันได้เต้ มันได้เต้
ขนม
กะละแมอ๋อมันคือกะละแมกะทิสด
ยังเรียน ขน มยังซัวอยู่เลยเองเนาะ
เขาให้เราใช่ไหม
เอาอะไรเดี๋ยวดูเปิดดูดิ
ก็จะเปิดดูนี่แหละ
ต้องเรียนนะเล่น
แต่มันเมียนนาเด้ง
เอาอย่างนั้น
ไม่ว่าเตอเนาะ
ตาคาโอยเวียบันเดียวเราเนาะ
เคเป็นนะกระ
เฮ้
เอามาฝาก
นี่มันโย
เรถมาอีกแล้ว
รถมาผู้ใหญ่ปากกา
เชฟ
กาเค
ปากกาเชฟ
บล 7759
สุรินทร์บุรีรัมย์
บล
7759 สุรินทร์หรือบุรีรัมย์
7759 บุรีรัมย์เชฟโรเล็ก
ปากกาไม่มีบ่
บุรี
สีเหลือง
รัมย์
หายหมด
นี่เอา
กาบันมอดมากระดับบันมอดตัวนู้น
สีเหลือง
ใหญ่ๆน้อง
โอ้ยสีเหลืองเขียนสีเขียว อันเนี้ย
โอ้จู้ยังไง จู้เราใหญ่ยังหัวมวย
เรียกมาโยมอไซค์มันมาแตรงทีละเงี้ย
โอ้สีนี่สวยมากเลย
เชฟใช่ไหม
แต่ไปพลื้นั่นน่ะ
เชฟแบบ
แต่ไม่เรียกมันรับโทรศัพท์
หน่อยถ้าเตาสระกูลตะเล่นสระกูลเนี่ยหน้าเด้งแบบนี้
กี่โมงแล้วหนู
ก็ไม่
วันนี้วันที่ 10อ่ะ
10 47อ่ะ
เขียนวันที่10แล้วก็เขียนวันที่11ไปด้วย
ขาเข้า
อยากได้ตัวหนังสือหนูเองเด้อมันจะบอก
อืม เขียนไป
สวัสดีค่ะ
เขียนต้มนะ
อันนี้
ไม่คนลำซิ่ง
อาเจ้า
มันของปีใหม่แต่
ก็แต่คุณเอง
มา
ว่าอันนี้
ใช่
ที่
มันก็เป็นของ
บันทึก ตอนที่โมนะ
สวัสดีปีใหม่สาวอุบลสะใภ้สุรินทร์ขอบคุณ
กลาง
ยับอำเด่นตัวเรือตราน
มากค่ะ วันนี้โบก็จะไม่มีคลิปลงช่อง YouTube นะคะทุกคนไม่มีคลิปนะคะเนื่องจากว่าเรามาทำงานแล้วก็คือจะไลฟ์สด
ทางตัว
ตอนนี้นะคะ
ทางตัวเมื่อก็ไม่ชอบที่รู้ขึ้นมือเพียงเวียดสันตรา
เอโตจะได้มือแต่เกลียวเกลียวตร เขาจะเล่นชั่วนะ เล่นชั่วเองจ้ะ เกลียวเกลียวได้ด้วย ยังก็ว่ารถเรา
ร้อนมาก
ก็มอไซค์ได้ไง
ไงนั่นกี่เมียนใน
จะบอกว่าร้อนมากนะคะ
รถแห่พอสองปีเลย
เออยังก็ต้องซุ่มซุ่ม ไปยมทำมอไซค์อย่างเงี้ยไป
ใช่จ้ะรถปิกอัพมันช้า
เนาะ มอไซค์ที่ว่าเลย
ไม่ถึงแค่ตำแหน่ง
ช้า เอามอไซค์นั่นแหละง่าย
มอไซค์มีที่ตัวมา
เขียนไป
เออยอ
เดี๋ยวสรุปตำแหน่ง
มอไซค์
โทรศัพท์ใครดัง
ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อโทรศัพท์ข่อยดังนะคะข่อยบ่รับนะคะ พี่น้องข่อยไลฟ์สดอยู่นะคะ โทรมาไม่รู้เรื่องเลย โอ้ย
បើធ្វើទៅវារាប់អត់ដេញថាអឺនៅត្រេះនៅត្រោះចឹងណា
เนาะ
នោះហើយ
เราจะมาดู
อาโบวันนี้ทำไมคนน้อยจัง
ผู้ใหญ่บ้านเขา
วันนี้เขารู้ว่าหนูมาโทรโข่งมาเขาเลยไม่มา
มาแล้วอสมไปแล้ว
ใช่แล้วก็มีแปด
อสมอสมไปสแกน
ไปสแกน
หัวพี่พวงค่ะ อันนี้เป็นกาละแมของฝากจากจังหวัดเสดยเน
โหไม่เคยจะมี
กาละแมแบบไหนไหน
าะ จังหวัดเชียงใหม่บ่ดิ
เปิดดูดิ
ว่าเชียงใหม่
โอ้จบขาดแล้ว
เปิดดูดิ
กะละแมจากเชียงใหม่
มันเป็นไง อะไรว่ากาละแม
กะละแมเหมือนสุรินทร์เรานั่นแหละเอาไหมเอาไปไว้ข้างบน
อะไรอีก
ขอบคุณมากนะคะสำหรับของฝากคนที่ไปมาลองเปลี่ยนลุ
ก็ได้แต่เนี่ยเนาะ
จบ
เพื่อนข้างหน้า
คบ้างแม่โบจาก
ไป
ได้แต่เนี่ย
แม่ผ้า อ้อม
บางทีเขาที่มันไหนห้องก็ได้
เซ
เขาบอกยัง
แต่เดิน
ให้ไอ้น้อง
กับ
เนาะ
มาเมื่อคะแนนเซมาจะมาวะ
กาละแม
กัน
กะละแม
กรุบครับอะไรเนี่ย
ที่จะเพื่อรู้
อยู่สังขะร้อนมากขอบคุณมากค่ะ
มันเป็นอันเดิม
บ่
โอ้ยป่วยที่เลย
อันนี้ใครมาตรวจ
ตอนนี้
นั่นมาตรวจก็อันนี้อะไร
กำนัน
ใครจะมาตรวจเรา
มาตรวจ
กำนันก็มาตรวจ
กำนันหมู่บ้านกำนันนะคะ ของตำบลกันตรวจ
กำนันก็
แล้วทำไมอันนี้ต้องเป็นเราที่เป็นคนเขียน
จะมา
ไม่ก็ให้เขียนไว้อย่างนี้เลยเขามาก็เซ็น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 จบ
ให้ ให้เราเขียนไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยว
เขามาถึงเขาก็
ถ้าจะบอกว่าเขามาเซ็นเราก็ต้องเขียนชื่อเขา เขาคนมาตรวจเขาต้องเป็นคนเขียนว่ามันเป็นอะไรบ้างใช่ไหม
กันนั่นแหละ
เออ
แล้วอันนี้เราทำไมเราต้องใส่ชื่อเรา
เออ
เขาจะเซ็นข้างล่าง
เออ
ใช่เขาจะเซ็นข้างล่างว่าเขามาตรวจงานนี้แล้วก็เนื้อหาว่ามันจะเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหน
เขียนไปเอาตัวนั้นเขียน
เออเขียนเลยเลยเขียนเลย
เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นชื่อเขา
เออเขียน
ดูสิ
เอา
เลยเขียนเลย
ว่าคนจะ
เขียนไป
แต่อันนี้เราใส่ชื่อเรา
ตกใจไหม
เขียนเลย
ใส่ชื่อเราไม่เป็นไรเอา
เคยเขียนไหม
เขียนไม้เขียนไม้ตรงนี้
ไม่เอาไอ้ที่ถูกไอ้ที่ไม่ถูกก็พีบ
ไม่มีลิควิดเหรอ
ลิควิดไม่มีลิควิดทิ้งมาบัตรมด
เจ๊โบผมอยู่ชลบุรีถ้าไปเที่ยวจะโดนกักตัวไหม กักตัวค่ะ
បើ เสียทำไมจึงเต้าหรือเลยเต้
คุณอยู่ชลบุรีเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ
เออ
บอกเลยว่า
เขียนใหม่ไปถ้างั้นเขียนใหม่
ใครจะไปจะมาไหนต้องกักตัวค่ะทุกวันนี้ต้องกักตัวนะคะ
มันมีเยอะอยู่
3 4
เราไม่คิดถึงตัวเรานะคะคิดถึงส่วนรวม
5 6 7 7 วันไป
เราต้องคิดถึงส่วนรวมเป็นหลักนะคะ
เขียนมันเองอย่าไอ้จุดจดวันเอา
โบยังคิดอยู่ว่าโบจะได้กลับอุบลไหมเพราะว่าเราคิดนะคะ
ไม่ ตามหลักแล้วถ้ากีมาตรวจยังต้องเขียนชื่อกีอยู่แล้วเพราะกีเป็นคน
จบหน้าตา
ยับเลย
ตรวจยืง
ดูห่อนะ
เอาเขียนไป
ดูกะละแม
คนตรวจ ดูอันนี้อะไร
ดูห่อ
เนี่ยมันก็เขียนมันต้องเขียนแบบนี้แหละ
เอ้เอา
ห่อใหญ่พอสมควรนะ
โตยังอาโตยังน่าก็ยายตาโทรก็รับถ้าเออโนเตรโนโตรเย็น
เนี่ยแล้วนี่เป็น
ยอมรับตี
ใครจะตามเวียน
เตอาเด้งเอามารับเออ
อยากกินนะหาโบจะติดโควิดห้า
เอาเขียนตัวอย่างอันนี้เลยให้มันจบ
បើ តាដេញ
อันนี้มันทำความ
แค่นั้นแหละ
ก็ใช่ไงเพราะเขาเป็นคนมาตรวจหนูก็เลยงงว่าอัน
สะอาดมาแล้ว
អាវា ទៅតែ ឯង ចឹងណូ
นี้คือเราเป็นคนรายงาน
អា
จ้า
เขาว่าวันนี้มันเป็นยังไงหรือเปล่า
ពួកភឿ នក៏នៅ ចឹង
บ่เมียนเคลียร์เต้าก็ได้มั้ยน่ะ
แต่จริงๆตัวเองบอกว่าเขาเป็นคนมาตรวจเนี่ยเขาต้องเป็นคนเขียน
អឺបើ ថា អឺ ឬស្រុកអ៊ូលទៅម្នាក់ឬស្រុកជ្រេះ ទៅម្នាក់
จะได้ตัวฟัง
ไว้ទៅចឹង
ตอนนี้ก็ผู้ใหญ่เครียดมากเลยค่ะ
คือยายตาที่เต้มาเหมือน
หาร้านบ่พอนะคะ ประกาศหาร้านนะคะผ่านช่องทาง
ไปซื้อแบบทิ้งออนเจไหน
ก็อยากได้ตัวหนังสือหนูเองแต่หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ชี้
YouTube สาวโบสายลุย ร้านพยาบาลอยู่ใส่มาบ้านเดียวนี้
ผ่านช่องทางใน YouTube เจ้รถมา
YouTube รถมารถมา โอ้รถเราเฮากี่เกียร์แล้วเนาะคันนี้เนาะ
เขียนแล้วบอกเขียนแล้ว
เขียนแล้วนี่
4252
4252สุรินทร์
เขียนแล้ว
มันอ้อน
เอาขาออกให้ขาออกก็ได้
โทรรัวเวีย
อีหยังวะ
โอ้ยผู้คุยมาโทรรัว
4252
เนี่ยพระอันจะ
วันนี้อย่างนี้ทำเมียนเบอร์อนุทำเมียนเบอร์
นี่ไง 4252
เออ
เรียกเคาะគ្នា អញ្ចឹង
វា ជួយកុហកគ្នា
វាជួយខកគ្នាបើ លក្ខណៈអញ្ចឹងវា
4249บอ
วัน
មានថាវា មានបើ ទេ
บลทำไมเป็น 4249 4245
น้องนู้ให้เจ้าก็น้องนู้ให้จ้านั่นគ្នា វា
វា ជួយកុហក គ្នាវាធ្វើឲ្យ
4252
42
คนแก่ตื่นเต้นน่ะ
52
នោះហើយ
គឺត្រីមើលពុំគ្នាទាំងអស់គ្នាអត់ត្រីហារ៉ាដេញបើរាមានរ៉ាដេញទេថាត្រូវត្រាមានរ៉ាហ៊ានប្រាប់ទេ
វាគឺទៅមិនមានអូ យក៏ថាគ្នាគ្នាមករងរៀនវាต้องមានបើគ្នានេះយើងមានទៅបើមិនមានបើក៏អាឡាយទៅរួគ្នារួអាវាទៅណាក៏ចេកុំ
บล
មើល ប្រយ័ត្នគេមើលច្រើន
ធូ
เพลงนี้ดังจังวะ
ច្នេះ គឺ เขียนច្នេះ
นั่นแหละ
បាក់ ណា
แต่เองก็
ไม่ยังงงว่าทำไมถึงเขียนแค่ว่าตำแหน่ง
ฟองไหนหน้า มือเนี่ยไทยกิโลโมนึง
ไม่รู้
เลย
หนูก็เลยงง
ดา
เขียนไป
ยายตา
ถ้าเขียนแบบนี้ลูกเขียนตามแบบนี้เลยเด้อ
อาสระกำจนบัน
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมันเวียนี่เฮ้ย
อมตะเริ่มหน้าบ่เท่าคนไหนเท่ามันเลย
สวัสดีค่ะถ้าผม แล้วผมเข้ามาชมสาวโบจะโดนกักตัวหรือเปล่าครับ
เรา เจ้า ช่วงนี้เดี๋ยวเทอมบ้านเต้ เรานาพอเธอบ้านเธอ
คุณทะเลทองไม่ต้องกักตัวค่ะ
คือเติม เทอมบ้านเต้ก็โนนี่เหรอ
ขอบคุณครับ
យើងកើត
คุณบ้านใหม่อะไร
ចេះ បង ណាអាចៅមកធ្វើអាយុមកតនរៀន
พัทยาฝนตกแล้วเจ๊โบ มามันตกสุรินทร์ได้ไหมยังสุรินทร์คือฮ้อนแท้
จะเม่นธรรมดา เนี่ยเย็บเขาโทรรัวโฟกัสมาเรียนให้นากิกราล็อกเนี่ยมันน่ะ
สวัสดีค่ะพี่คิตตี
มาคุยมาดอเลยเวีย้เด็กเพื่อการ
สวัสดีแอดมินของเรานะคะ
โทรที่มันรัก
สวัสดีแอดมินทุกๆคนค่ะ
หรืออย่าเผากดตะรัว
เราได้ของฝาก
อาจารย์
อร่อยมาก
ล่ะ
ไม่ได้ถ่ายรูปแต่กินหมดแล้ว
ทำไม
ลืมถ่ายรูป
ทำไม
แน่
เป็นอย่างนี้
นิสัยไม่ดีไง หนูนิสัยไม่ดีไง
บองตูนกันละแม่ เนาะส่งให้เด็กๆเขียนให้ไป สแกนมาแล้วบ่
โอ้งับ เอามา FC คนไหนยังไม่สแกน
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนให้เขาอันนี้ก่อน
อาจจะสแกนให้
แกแล้วมองไม่เห็นอันนี้ก็เซเจ้าแก้ว
เทลายเซบันทึกนี่อ่อนไป
ต้องสแกนนะคะ
เนาะไอ้โบก็ได้ไอ้นั่นก็ได้จ้า
สแกนค่ะรถมา
แกง
โอ้รถคันนี้มาอย่างเร็วเลย
จะนับแล้วเนาะ
ไม่หยุดตรวจเลยแล้วใครจะมองเห็น
เบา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 
ชื่อบล 7789
เยยเบาๆรถโกนอีกบรถสโน ก็ยัง
7789
บออย่างนั้นมือกีเวทกีอีนั่นได้
น้ำคลอนั่นใจนะคะ
สุรินทร์เนาะ
จอ
สุรินทร์
มือน่ะตื้น
เดี๋ยวก็มันมือโตมันมือดามกี่กะโอ้มันมือดามกี่โต
បើ មាន អារត់ មកពីនោះបើអេ
แม่กรอยดะตรเติมหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกอดก่อน
นี่ได้จากนาเทรเดอร์มันลอย
มันลงไปโอ้ยโค้งมาเนาะเดี๋ยวรอ
โอ้ยไปโค้งแล้วมันจะชะลอแล้วไปจากนี้มันก็ชะลอนี่ก็เพื่อน
สมอกีปงโอ้ยปงแน่
มาได้ดะซีเยเจดะเนี่ยตรงเดิมไปเดิมเนี่ย
นี่อุ่นคุกนี้
អាថ្មី
เออด้าน
លឿន
จ้ะ นี่บ้านเลขที่
ขับรถเร็วมากคันเมื่อกี้อ่ะ
นี่ 113เด็กนี่อะไรเด็ก
เร็วสุดๆเลยอ่ะ
ทางนี้กำลังชะลอแล้วโค้งไงเราก็จดทัน
ยาสน
โอ้อะไรมันโยหมายเลขบัตรประชาชนหมอโอย
อะไร เห็ด
เอาทุกบอก
สวนเห็ดสวนอะไรยางลงยูทูบเบอร์อยู่ครับอ๋อค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาทีหลังอากาเซฉันไปกับซี จง
เราทีนี้ก็ตั้งชะลอจากโค้งแล้ว
ไม่ได้กักตัวไงก็ผมอยู่ชลบุรีนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ใส่แมสน้ำเด้อ โอ้
ก็แล้วแต่คลายโมเราไปปุ๊บ
ก็วันนั้นอ่ะ แกไปซ่อมรถเนาะผัวหนูก็ใส่สีเขียว แกสองคนก็ใส่สีเขียว แต่ผัวหนูยังอยู่สีเขียวเด้อแต่แกสองคนแปลงเป็นสีอื่นแล้ว
เออแกเซ่ตุยอ่ะอมเซเว่นมันอ่ะตุย
ตอนเย็นหนูว่าทำไมเสื้อมันเปลี่ยนเป็นสีอื่น
110เด้อเลยที่
เมื่อเช้ายังใส่สีเขียวอยู่ใช่บอกมันกลมกลืนเสื้อมันเปลี่ยนสีได้แกว่า แกได้มีแต่น้ำมันเครื่อง
อาชีพอะไรเหรอ
รับจ้างทั่วไป
รุไปรุมาเลย
บอกไม่ได้แม่โบรถมันแรง ตามตังหืม ข่อยย่านจะรุดโค้งนั่นละข่อยเลยบอกเจ้า วันนี้จิตอาสาตั้งด่านคัดกรองเหรอครับ
โอ้ย
ใช่ค่ะ 7 วันอันตราย
เอ๊ะจังจังโอ้ยเงือบโตอ่ะคน
กลับลำเนา
7 วันอันตรายนะคะทุกคน
เขมรเนี่ยพุ่งตะกอนนะ เนี่ยพุ่งตะกอนงมตึง เคยหน้าเคยใน
รถยนต์ไม่มี
ชนะของ
รถส่วนตัวรถยนต์ไหน
วันที่เข้าหมู่บ้าน
วันที่11เออวันที่10
วันที่10อันเฮ็ดเวียกก่อนเด้อพอสีจม
มารถส่วนตัวรถแถวเลขที่เอง
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะน้อง น้องอะไร น้องต้นตาล ไปเฮ็ดเวียกเด้อได้พอให้เด้อมาเบิ่งเอื้อยเด้อ
อันนี้ไม่รู้
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวโบขอจบ ไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เขามาตรวจงานแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะ
ธรรมดา
สวัสดีค่ะ
มันตาយើងเอาสีส้มច